เช้านี้ธนาคารกลางรัสเซียประกาศนะคะใช้หยวนแทนดอลลาร์ค่ะท่านผู้ชมคะเกิดขึ้นทันทีเลยนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้ค่ะไม่ให้ใช้ดอลลาร์ไม่ให้ใช้ยูโรรัสเซียก็ไม่ใช้ค่ะก็หันมาใช้หยวนก็ได้นะคะและเช้าวันนี้ทางด้านของธนาคารกลางของรัสเซียก็ออกมาประกาศนะคะดันหยวนค่ะใช้หยวนแทนที่ดอลลาร์นะคะในการ ใช้สกุลเงินต่างประเทศนะคะก็จะดันหยวนขึ้นมางานนี้หยวนก็ยิ้มละค่ะท่านผู้ชมส้มหล่นนี่หยวนนะคะและมูลค่าการค้าจีนรัสเซียเนี่ยก็เกือบเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วที่ใช้หยวนนะคะแล้วเป็นไงคะก็ล่ำซำกันไปทั้งคู่เลยค่ะส่วนเจ้าของหยวนก็ร่ำรวยกันไปเจ้าของรูเบิลก็ร่ำรวยกันไปส่วนเจ้าของดอลลาร์เจ้าของยูโรก็อย่างที่เห็นกันอยู่นะคะก็ไม่เข้าใจเหตุผลเหมือนกันนะคะในการที่เกิดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นรู้ว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงผลลัพธ์ก็มีอยู่ตรงหน้าตรงนี้แต่ก็ยังทำต่อนะคะก็ต้องแล้วแต่ละค่ะแล้วก็เดชะบุญอีกสิ่งหนึ่งค่ะท่านผู้ชมคะปิโตรดอลลาร์นะคะข้อตกลงที่ซาอุเนี่ยเบอร์หนึ่งน้ำมันของโลกกับสหรัฐทำไว้เมื่อห้าสิบปีที่แล้วดันมาหมดอายุวันที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมานี้เองค่ะแน่นอนนะคะยิ่งทำให้ซาอุดิอาระเบียเนี่ยหันมาจ่ายหยวนกับจีนในการซื้อน้ำมันนะคะและจีนเองก็เป็นผู้ซื้อน้ำมันรายใหญ่ที่สุดในโลกนะคะหันมาใช้รูปีรูเบิลนะคะซาอุอิหร่านอินเดียรัสเซียนะคะซึ่งก็เป็นยักษ์ใหญ่ทางด้านของพลังงานทั้งนั้นเลยค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องบอกก็รู้นะคะว่าต่อไปจะเป็นอย่างไงค่ะนักวิเคราะห์มองนะคะการที่รัสเซียเทดอลลาร์กับยูโรนะคะก็จะยิ่งทำให้รูเบิลเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะยิ่งดันให้สกุลเงินของ บริกส์ นะคะคลอดก่อนกำหนดก็เป็นได้ค่ะด้วยเหตุและปัจจัยนี้นะคะเป็นตัวเร่งนั่นเองค่ะ จี เจ็ด กำลังประชุมกันอยู่ในเวลานี้นะคะโอ้โหแข่งขันกันใหญ่ค่ะเร่งแบบไปสกัดรถ อี วี จากจีนนะคะไปสกัดดอลลาร์ยูโรกับรัสเซียนะคะ แล้วก็จะงุบงิบของของรัสเซียเอาไปให้กับยูเครนด้วยล่ะค่ะจีนเองก็บอกว่าเงินสนับสนุนที่จีนให้กับรถ อี วี ของจีนเนี่ยก็เหมือนกับยูโรค่ะยุโรปเองก็ให้เงินสนับสนุนยุโรปนะคะในการที่จะไปผลิต เอ็น อี วี แต่ว่าผลิตแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จมันไม่ได้เกิดเหมือนของจีนเพราะฉะนั้นงานนี้ใครมีฝีมือคนนั้นก็ต้องได้ไปอะค่ะมันเป็นหลักการของธรรมชาติอยู่แล้วอะนะคะไม่ใช่ว่าจะต้องมาบอกว่าจีนสนับสนุนตัวเองก็สนับสนุนเหมือนกันนะคะมันก็เป็นตรรกะที่แปลกๆแบบนี้อะค่ะท่านผู้ชม
จี เจ็ด เองก็อยู่ในช่วงขาลงนะคะในเวลานี้ค่ะถูกความล่ำซำของบริกก็แซงหน้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะการเติบโตมูลค่าการค้าต่างๆเนี่ยของ บริกส์ เองเนี่ยก็แซงหน้า จี เจ็ด ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็เป็นช่วงเวลาของคลื่นลูกใหม่แล้วล่ะค่ะในเวลานี้